อัพไซส์ 260cc จัดใหญ่จัดเต็มรับปีใหม่ จูน กษมาภรรยาคนสวยของพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีเปิ้ล นาครศิลาชัยที่ล่าสุด เจ้าตัวได้ตัดสินใจอัปเกรดครั้งใหญ่ด้วยการขึ้นเขียงให้ศัลยแพทย์มือทองของประเทศไทยหมอสองนพรัตน์ รัตนวราเขิงเงินซิซิคลินิก นพรัตน์คอสเมติกคลินิก ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเป็นขนาด 260cc โดยที่งานนี้จูน กษมาได้เปิดใจถึงเหตุผลให้เราฟังว่า จูนอายุ 41 มีลูก 4 คนหัวปีท้ายปีบอกตรงๆหน้าอกไม่ได้พักเลย มีความให้เหี่ยวมานานมากๆแล้ว พอรู้ว่าหมอสองมีการผ่าตัดหน้าที่ไม่เจ็บแผลนิดเดียว ผ่าตัดเสร็จไปทำงานต่อได้เลยตัดสินทำกับหมอสอง ซึ่งการผ่าตัดแบบนี้ฟื้นตัวเร็วมาก และไม่ต้องทนทรมานเจ็บปวด หลังผ่าตัดอีกต่อไปแต่ก่อน จะตัดสินใจทำจริงๆ ก็นานมากๆ จูนคุยกับหมอสองนานมากๆ คือพี่เปิ้ลก็สนิทกับหมอสองอยู่แล้ว จูนอยากกลับไปใส่เกาะอกสายเดี่ยวอีก ไม่ได้ใส่มานานแล้วค่ะตอนนี้ด้วยวุฒิวัยและหลายๆ อย่างพร้อมแล้ว จึงตัดสินใจทำ ถามว่าพี่เปิ้ลห้ามไหมพี่เปิ้ลไม่ได้ห้ามค่ะเราอยากทำอะไรเขาก็ให้ทำมีแต่ถามว่าเมื่อไหร่จะทำมากกว่า หัวเราะ เพราะเขาเห็นเราว่ามีปัญหาเรื่องหน้าอกกว่าจะเลือกชุดใส่ได้ต้องดันต้องเสริม ด้านเปิ้ลนาครได้กล่าวเสริมแบบขำๆ ผมอนุญาตหมอสองเป็นคนเดียว ในชีวิตเลยนะที่ยอมให้ยอมจับนมมีผมแล้วก็มีใหม่ ไม่มีนะครับ แต่มีกำลังจะมีนมใหม่ หัวเราะ ขณะที่ศัลยแพทย์ดังหมอสองนพรัตน์ก็ได้พูดถึงการผ่าตัดครั้งนี้เพิ่มเติมว่า ผมใช้เทคนิคผ่าตัดทรวงอก ใช้กรวยสอดซิลิโคน ซึ่งมีข้อดีหลายประการเช่นลดการปนเปื้อนเชื้อโรคที่จะทำให้เกิดปัญหาหน้าอกแข็งในภายหลังลดการฉีกขาดของผิวซิลิโคน ที่จะทำให้เกิดปัญหาซิลิโคนรั่วซึม ลดการบาดเจ็บปากแผลคนไข้ ลดระยะเวลาการผ่าตัดทำให้ได้แผลผ่าตัดที่เล็กเมื่อใช้กับซิลิโคนคุณภาพสูง ทำให้การผ่าตัดนิ่มนวลไม่เจ็บมาก คนไข้ส่วนใหญ่ผ่าตัดเสร็จลุกเปลี่ยนเสื้อผ้าเองเดินกลับได้เลย ซึ่งแตกต่างจากสมัยก่อนที่ผ่าตัดทรวงอกจะเจ็บมากๆ แบบรถ10 ล้อทับ ตอนนี้การทำศัลยกรรมเป็นเรื่องปกติแล้ว ถ้าพอใจในตัวเองแล้ว ไม่ต้องทำแต่ถ้าจะทำเพื่อเสริมความงามเสริมเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง หรือมีปัญหาอยากแก้ก็ทำได้เลยแต่ต้องเลือกหมอให้ดีๆ มีห้องผ่าตัดสะอาดปลอดเชื้อที่ได้มาตรฐานมีหมอดยามีแพทย์เฉพาะทางด้วยจะยิ่งปลอดภัยสูงแนะนำว่าทำไปแล้ว ไม่ต้องแก้บ่อย เพราะจะยิ่งทำให้เนื้อเยื่อเสียหายเลือกดีๆ ตัดสินใจในครั้งเดียวให้จบ